โต๊ะอาหารออกไป อย่าให้มีเสียง ผู้อยู่ทางในก็เตรียมเป็นแถวเข้าไป เป็นชุดเป็นชุดออกไป ต่อออกไป ต่อออกไป ผู้อยู่ทางนอกก็จะคุยกัน ให้เอาเงียบๆ เก๊กเลี้ยงหมูคือเงียบดีแท้ หลวงปู่เลี้ยงโยมคือวุ่นวายแท้ อรหังพร้อมกัน
ภะคะวันตัง อะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสา สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ